เห็นด้วยกับพี่อดิศรนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่เลวที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย รัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยนะครับคือรัฐธรรมนูญฉบับแรก ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า เราถูกเขาหลอกลวงตลอดมา เราถูกเขาทำให้เราเฉยเมยต่อรัฐธรรมนูญ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน รัฐธรรมนูญ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่สั้นกระชับมี สามสิบเก้า มาตรา ใช้ฟอนต์ใหญ่นะครับ รวมทั้งหมดมี สิบสี่ หน้าของราชกิจจานุเบกษา อ่านได้ภายในหนึ่งชั่วโมงจบ และเรารู้เลยว่าพออ่านเสร็จเรารู้เลยว่าประชาชนคือเจ้าของประเทศนี้ นี่คือรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุด และมาตราสองของรัฐธรรมนูญระบุไว้ว่า ประชาชนคือแกนหลักของอำนาจ และส่งอำนาจนั้นให้กับสี่สถาบันหลักในการใช้อำนาจของประชาชน แล้วลองวาดภาพซึ่งไม่เคยมีนักวิชาการวาดแผนภาพนี้ออกมาให้เราเลยนะครับว่าในใจกลางของกระดาษ เอ สี่ นั้น วงกลมวงใหญ่ที่สุดที่อยู่ใจกลางคือประชาชน และส่งผลให้มีอีกสถาบัน สี่ สถาบันที่รับอำนาจของประชาชนไปใช้แทนประชาชน คือ หนึ่ง สถาบันกษัตริย์ สอง สถาบันสภาผู้แทนราษฎร สาม สถาบันฝ่ายบริหาร สี่ สถาบันศาล และรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้สถาบันสภาผู้แทนราษฎรนั้นสามารถปลดข้าราชการประจำที่ตอนนั้นเรียกว่าพนักงานออกได้ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นทหารผู้พิพากษาอัยการหรือข้าราชการทุกกรม นี่คืออำนาจในมาตราเก้าของรัฐธรรมนูญ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน รัฐธรรมนูญฉบับนี้ทำให้ศาลนั้นต้องตัดสินภายใต้อำนาจของประชาชน เพียงแต่ว่าภายใต้พระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ เห็นไหมครับว่าประชาชนคือศูนย์กลางอำนาจทั้งหมด แต่พอกลายมาเป็นรัฐธรรมนูญฉบับต่อๆมาจะลดทอนทำให้เราไม่เห็นประชาชนอยู่ในแผนภาพนี้ต่อไป ประชาชนเสมือนหนึ่งเป็นสิ่งที่ถูกกระทำจากอำนาจของส่วนต่างๆ แม้แต่สิทธิเสรีภาพของประชาชนในรัฐธรรมนูญฉบับปี สองห้าหกศูนย์ ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบห้า มาตรา ในขณะที่ฉบับแรกมีหนึ่งมาตรา ระบุไว้ว่าประชาชนมีสิทธิเสรีภาพและรัฐบาลต้องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนจบ แต่พอมาถึงรัฐธรรมนูญฉบับ หกสิบ นี้ แยกออกมาท่านมีสิทธิ์ในร่างกายท่านมีสิทธิ์ในความคิดท่านมีสิทธิ์อะไรต่างๆแต่ต้องอ่านประโยคต่อมานะครับในทุกมาตราเลยจะมีคำว่าเว้นแต่ กฎหมายอื่นบัญญัติไว้ตายเลยนะครับ หรือว่าแม้ว่าแต่ว่า นะครับผมลองประมวลคำต่างๆเหล่านี้ที่ห้ามไม่ให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพของตนเองรวมๆทั้งหมดได้ประมาณยี่สิบประโยคด้วยกันคือพูดง่ายโอ้ยเรามีสิทธิเสรีภาพทุกมาตราเลยเว้นแต่ จบ ไม่มีสิทธิเสรีภาพนี่คือความเร็วที่สุดของรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่กำลังกำหนดชีวิตของเราอยู่ การที่เราไม่รำลึกถึงการปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้าและ วันรัฐธรรมนูญฉบับแรก คือการหลงลืมบิดรมารดาของตนเอง แต่จริงๆแล้วการปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้าและคณะ Ratsadon หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์และความทรงจำเหรอ ไม่หาย สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วมันยังล่องลอยอยู่กับชีวิตและลมหายใจของเรา เก้าสิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา เราอาจจะเห็นการรัฐประหารสำเร็จถึง สิบสาม ครั้ง เฉลี่ยแล้วมีการรัฐประหารทุกๆเจ็ดปี เราอยู่กับชีวิตของการรัฐประหาร แต่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่ทำให้ชีวิตเราเนี่ยเป็นอย่างนี้ได้เพียงสามครั้ง แค่สามครั้งชีวิตเรายังดีขนาดนี้ นั่นก็คือการปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้า ยี่สิบสี่มิถุนา สิบสี่ตุลาหนึ่งหกและพฤษภาสามห้า สามครั้งนี้เปลี่ยนโฉมหน้าสังคมไทยไปจนกระทั่ง ไม่มีใครคาดคิดและการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สำคัญที่สุด ที่เพิ่งเกิดขึ้น คือ สิบสี่ พฤษภาคม การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา เป็นพลังของประชาชนที่บอกกับรัฐทหารระบอบเก่าว่า ประชาชนจะไม่ยอมทนต่อการตายบนท้องถนนอีกต่อไป แต่ประชาชนรู้แล้วว่าพลังอำนาจของประชาชนอยู่ที่บัตรเลือกตั้ง บัตรเลือกตั้งจะล้มทุกสิ่งทุกอย่าง ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมานะครับแม้ว่าเขตเลือกตั้งนั้นฝ่ายอนุรักษ์นิยมจะยังได้สสเขต แต่ในบัญชีรายชื่อนั้น พลังประชาชนรวมทั้งหมด ยี่สิบห้า ล้านคนให้พรรคก้าวไกลและพรรคเพื่อไทยขอเสียงปรบมือให้สองพรรคด้วยครับ ประชาชนบอกว่าเขาอาจจะต้องเลือกเพราะกระสุนบางกระสุนมันยิงหนัก แต่ใจของเขานั้นมีกิ๊กรักครั้งยิ่งใหญ่และสำคัญเสียแล้ว ประชาชนเปลี่ยนใจไปแล้วนะครับประชาชนมีใจรักต่อกิ๊กรักต่อชาติรักต่อแผ่นดินนี้ยิ่งกว่าที่เคยมี ดังนั้น สิบสี่ พฤษภาจึงเป็นการเปลี่ยนยุคสมัยอีกครั้งหนึ่ง เก้าสิบเอ็ด ปีเราอาจจะเห็นสองยุคใหญ่ๆยุคแรกคือ สองสี่เจ็ดห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นยุคที่มีการชิงอำนาจในชนชั้นนำ ยุค สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก เป็นต้นมาเราจะเห็นพลังมวลชนบนท้องถนนถูกยิงตายบ้างเลือกตั้งบ้างยึดอำนาจบ้าง แต่ยุคที่สามคือยุค สิบสี่ พฤษภานับตั้งแต่บัดนี้ไปจะเป็นยุคที่ประชาชนจะใช้บัตรเลือกตั้งและจะใช้พรรคการเมืองเป็นแนวหน้ากล้าตายแทนประชาชน เออเตรียมตัวด้วยนะครับทุกท่าน <laughs> นี่คือสิ่งที่เห็นนะครับดังนั้นสิ่งที่เรากำลังมองย้อนกลับไปที่การปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า เนี่ย เราอาจจะหมิ่นแคลนว่า เราไม่มีความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยแต่จริงๆแล้วมันฝังรากไปแล้วนะครับมันอยู่ในภายใต้จิตใจเพียงแต่ว่าเมื่อก่อนนี้พวกเราอาจจะคิดว่าพวกเราเดินอย่างโดดเดี่ยว พวกเราเดินอยู่คนเดียวฝันอยู่คนเดียวแต่ตอนนี้ผมคิดว่าพลังของเสียงเลือกตั้งได้ชี้ให้เห็นแล้วว่า คุณไม่ได้เดินคนเดียว คุณเดินไปพร้อมกับมวลชนอย่างมหาศาล ที่รู้แล้วว่านี่คือพลังของการเปลี่ยนแปลงประเทศดังนั้นสิ่งที่ผมอยากชี้นะครับว่าความทรงจำเกี่ยวกับการปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า คณะราษฎรเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็อยู่ที่นี่ ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้ มหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์เนี่ยเขาสถาปนาเป็นเสมือนหนึ่งลูกของการปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า การปฏิวัติเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนมหาวิทยาลัยแห่งนี้สถาปนาหรือว่าก่อเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนคือวันรัฐธรรมนูญฉบับแรก แม้ว่าฝ่ายทหารจะตัดชื่อคำว่าและการเมืองออกไป เพราะมหาวิทยาลัยแห่งนี้ชื่อว่า มหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง ทหารได้ยึดครองพื้นที่แห่งนี้แล้วก็ตัดชื่อไปในช่วง ปลายปี สองสี่เก้าสี่ ต้นปี สองสี่เก้าห้า ตัดคำว่าการเมืองออกเหลือแต่คำว่าธรรมศาสตร์ แต่สิ่งหนึ่งที่ทหารไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับว่าตราของธรรมศาสตร์นั้นมีพานรัฐธรรมนูญฉบับแรกอยู่บนอก เขาเลยไม่รู้ว่าเราต้องต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อไป นี่คือมรดกที่อยู่กับเรานะครับ ดังนั้นหอประชุมใหญ่แห่งนี้ที่ท่านเห็นนะครับ หอประชุมใหญ่แห่งนี้ถ้าท่านอยากรู้ว่านี่เป็นมรดกของคณะราษฎรและการปฏิวัติสองสี่เจ็ดห้าไหม เดี๋ยวไปยืนดูที่ด้านหน้าหอประชุมใหญ่นะครับมันจะมีเสาหกเสาที่บอกว่านี่คือนโยบายหกข้อของคณะราษฎรที่ต้องการสร้างประเทศให้ทันสมัยนะครับต้องการนำพาประเทศไปสู่ความเป็นไทยใหม่ ทำไมเขาถึงเปลี่ยนจากชื่อสยามเป็นไทย ความเป็นไทยไม่ใช่หมายความว่า มีคนไทยอยู่ที่นี่นะ ความหมายของไทยดั้งเดิมของเขาเนี่ยเมื่อสร้างเพลงนี้ขึ้นมา ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย คือในตอนนั้นเขารู้ว่าคนไทยเนี่ยมีคนหลากหลายเชื้อชาติมากเลย แต่ทำอย่างไรที่จะทำให้คน คนแบบคุณอดิศรที่อยู่ขอนแก่นคนแบบคนที่อยู่ภาคใต้อยู่ภาคเหนือเนี่ยเนี่ยคนอยากอันนี้อยู่ลำปางใช่ไหมเนี่ยทุกคนเป็น พี่น้องร่วมชาติเดียวกันเขาจึงบอกว่าประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ไม่ว่าคุณจะเป็นใครเชื้ออะไรคุณคือคนไทยคนไทยไม่มีดั้งเดิมนะทุกคนคือคนไทยนี่คือความหมายความตั้งใจที่จะสร้างเพลงนี้ขึ้นมา แต่ความหมายนี้ถูกกัดกร่อนบ่อนแซะและทำลายโดยการรัฐประหารของทหารและพยายามทำว่าพวกทหารเนี่ยรักชาติและเป็นคนไทย ในขณะที่บิดรมารดาของจอมพลสฤษดิ์นั้นนะครับเราก็รู้ว่าอยู่มุกดาหารและอยู่แปลภาษาเขมรได้นะครับคือพูดง่าย เอออย่าเพิ่งไปเลย <laughs> เรื่อง กำลังถึงคิดถึง บรรพบุรุษของคนบางคนนะครับว่ามาจากเมืองจีนแล้วบอกว่าเเขามาจากอันไตอะไรเงี้ย ที่จริงแล้วเขามาจากโซเถาเท่านั้นเองนะ คือ เอ่อ พอคิดอีกทีหนึ่งเขาก็จะจะต้องกลับออกจากกลับบ้านแล้วใช่ไหมเราอย่าไปคิดถึงเขาเลย สรุปนะครับ เพลงชาติไทยมีขึ้นเพื่ออธิบายการหลอมรวมผู้คน แต่รัฐทหารต่างหากที่รัฐประหารและอ้างความเป็นไทยและทำให้คนนี้เป็นลาวเป็นอีสานเป็นคนที่ไม่ใช่ไทยนะครับดังนั้นถ้าเรากลับมายึดครอง ความหมายกันใหม่นะครับประเทศไทยรวมเลือดเนื้อคือทุกคนเป็นคนไทยเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นได้ว่า เราสร้างชาติบนความหลากหลายคณะราษฎรมาพร้อมกับการยอมรับความหลากหลาย ความหลากหลายก็จะทำให้เราโอบกอดคนทุกคนเข้ามาความหลากหลายนะครับก็จะทำให้เรายอมรับภาษาและสำเนียงที่แตกต่างกันไม่ใช่ใช้ปืนไปกำกับให้คนนั้นพูดภาษากลางคนนี้พูดภาษากลางอยู่ตลอดเวลาหรือคิดแบบคนกรุงเทพความหลากหลายจะทำให้เรากระจายความเจริญไปยังท้องถิ่นได้ดังนั้นถ้ากลับมานะครับเราก็จะเห็นว่า ในการรำลึกถึงการปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า และคณะราษฎรที่ดีที่สุดของทุกท่านนะครับ มีเอกสารสองชิ้นที่ผมขอแนะนำให้ท่านอ่านให้จบภายในวันนี้ หนึ่ง ประกาศคณะราษฎร ท่านไม่อ่านประกาศนี้ไม่ได้เลย เหมือนกับท่านจะอ่านรัฐธรรมนูญอเมริกา แล้วท่านไม่อ่านประกาศเอกราชของอเมริกา ท่านจะไม่เข้าใจเลย จงอ่านประกาศคณะราษฎร ท่านจะเห็น ความหมายและสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่เป็นช่วงเวลา เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปีที่แล้ว ว่าเขาต้องการสร้างชาติอย่างไร เอกสารชิ้นที่สองที่ผมแนะนำให้อ่านนะครับ ก็คือ รัฐธรรมนูญฉบับแรก ฉบับที่ดีที่สุดของประเทศนี้คือฉบับ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สามสิบเก้า มาตรา ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ธำรงศักดิ์ครับ ที่อาจารย์ธำรงศักดิ์พูดนี่นะผมเพิ่งกลับมาจากป่าอาจารย์ เสร็จแล้วคนขับรถผมเนี่ยเป็นชาวกะเหรี่ยงนะฮะอยู่ป่าชายแดน เขาก็เล่าให้ผมฟังว่า ซื้อหนักมากฮะอาจารย์หัวละพัน นี่ชายแดนนะฮะ แต่เขาบอกว่าคนกะเหรี่ยงต้องการเปลี่ยนแปลงอาจารย์ ซื้อยังไงก็ไม่ได้ พรรคที่ซื้อไม่ได้ครับผมฟังแล้วผมแบบ ตื้นตันมากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อาจารย์พูดว่าเนี่ยมันเป็นหมุดหมายสำคัญนะนะสิ่งเนี่ยมันหมุดหมายสำคัญจริงๆเพราะการตื่นของประชาชนเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากนะฮะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนใช้คะแนนเสียงอ่ะมันยิ่งใหญ่มากๆนะฮะอันนี้ก็ไปถึงเรื่องต่อไปก็คือ